การชี้แจง ก็โยนกันไปโยนกันมา เราถามก็บอกกรมราชทัณฑ์ ไปถามกรมราชทัณฑ์ก็บอกโรงพยาบาลไอ้แบบเนี้ยสูตรนี้เราชินแล้ว เข้าใจแล้วแต่ที่ต้องไปถาม ที่ต้องไปอีก มันได้ความคืบหน้าพี่น้อง ความคืบหน้าข้อที่หนึ่ง เขาบอกอาการทักษิณชินวัตรขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง จากที่ป่วยหนักวิกฤต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัน อาการตอนนี้ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แต่พอจะครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันในวันที่สิบแปด พี่น้องก็ต้องเฝ้าจับตาดูว่าอาการที่ขึ้นขึ้นลงลงมันจะหายปั๊บทันทีหรือเปล่า ฟันธงไว้ล่วงหน้า หลังจากที่ทักษิณชินวัตรออกจากโรงพยาบาลตำรวจ มันจะมีภาพจงใจหลุด มันจะมีภาพตั้งใจหลุดจงใจหลุด ออกมาทางโซเชียล ออกมาเพื่ออธิบายว่าทักษิณป่วยติดเตียงจริงๆข้อที่สองที่เราได้ และรู้สึกว่ามีความคืบหน้าและชื่นใจวันศุกร์ที่สิบหกหมอก็ต้องยกคณะไปหาปปช.อีกรอบหนึ่ง เพราะปปช.เรียกไต่สวน ที่ต้องแอบดีใจเพราะว่าที่ปปช. แอคชั่นรีบไต่สวน เร่งรัดให้หมอมาชี้แจงก็เพราะว่าคปท.เคยไปยื่นเรื่องนี้ให้ไต่สวนคณะหมอ แล้วที่ปปช.ต้องเร่งเป็นเพราะพี่น้องประชาชนออกมาตรวจสอบใช่ไหม นั่นคือผลงานของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ใช่ไหม ถ้าเราไม่ออกมาถ้าเรานิ่งเฉยปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเลย ปล่อยให้มีการโกหกสังคมโกหกกระบวนการยุติธรรมปปช.จะ active ไหมพี่น้อง คนโกหกยังไงมันก็ต้องหาเหตุผลมาโกหกได้วันต่อวัน มันจะโกหกซับซ้อนไปเรื่อยๆแล้วพิรุธมันจะเกิด วันนี้เราพูดความจริงพรุ่งนี้เราก็พูดความจริงเมื่อวานเราก็พูดความจริงพูดความจริงความจริงมีหนึ่งเดียวยังไงมันก็ไม่มีช่องว่างใช่ไหมพี่น้อง ไอ้ที่ตรวจทักษิณยี่สิบสองสิงหาที่ผมบอกว่ามันเป็นการตรวจตรวจทิพย์ หมอตรวจผ่านโทรศัพท์นั้นนี่ก็เป็นความผิดตั้งแต่ต้น เราก็จะไปตรวจสอบที่กรมราชทัณฑ์อีกรอบหนึ่งปปช.บอกว่าได้ยื่นหนังสือติดตามแล้ว บอกให้กรมราชทัณฑ์ ส่งเอกสารมาให้ กรมราชทัณฑ์ยังไม่กระดิกยังไม่กระเตื้องในการส่งเอกสารแต่ไม่เป็นไร เพราะพี่น้องประชาชนพร้อมจะไปเยี่ยมกรมราชทัณฑ์ได้ทุกเมื่อใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันศุกร์นี้ เราจะไปอัยการแทนพี่น้องครับ ไปไหม ผมอยากไปเจออัยการ อัยการบอกว่า ได้แจ้งข้อกล่าวหา ทักษิณชินวัตรเมื่อวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปด อัยการก็แถลงว่า ยังไม่ได้เจอทักษิณ เอาใครโกหกใครอัยการโกหกอัยการเหรอ สิบเจ็ดอัยการนั่งแถลงสามคน มีโฆษกอัยการ มีรองโฆษกอัยการสองท่านแถลงบอกไปแจ้งข้อกล่าวหา ทักษิณชินวัตร เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกรา แต่พอสิบแปดมกรารองอัยการบอกว่ายังไม่เคยเจอทักษิณชินวัตรสรุป อัยการโกหกอัยการหรือเปล่า มันมาผนวกกับอย่างนี้ มันมาผนวกกับ คุณหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ที่ผมบอกว่าคนโกหกยังไงมันก็เผยพิรุธ หมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ชี้แจงพวกเราหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์บอกว่า ตั้งแต่ มาอยู่ที่นี่ความหมายคือทักษิณชินวัตรมาอยู่ที่นี่ มีองค์กรเดียวที่ได้เข้าไปเจอทักษิณที่ชั้นสิบสี่ มีองค์กรเดียวที่ขึ้นไปชั้นสิบสี่แล้วเข้าห้องชั้นสิบสี่ได้ คือผู้ตรวจการแผ่นดิน เอ้า แล้วอัยการไปไหน เวลาแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหามันต้องแจ้งต่อหน้า อัยการบอกไปแจ้งข้อหาทักษิณเรียบร้อยแล้วแต่หมอบอกว่ามีองค์กรเดียว คือผู้ตรวจการที่ได้เข้าชั้นสิบสี่ สรุปอัยการไปแจ้งข้อหาทักษิณต่อหน้าที่ไหนกันแน่ หมอบอกอย่างหนึ่งอัยการแถลงอย่างหนึ่ง ดังนั้น วันศุกร์นี้ เราจะไปหาอัยการดีไม่ดีวันศุกร์นี้ไปถามอัยการหน่อย หนึ่งท่านแจ้งข้อกล่าวหาที่ไหนคุณหมอบอกไม่มีอัยการ อัยการขึ้นมาไม่ได้เข้าไปในชั้นสิบสี่กรรมการสิทธิ์ก็ขึ้นไป แต่ไม่ได้เข้าห้องชั้นสิบสี่ กรรมาธิการสสก็ขึ้นไป แต่ไม่ได้เข้าห้องชั้นสิบสี่ มีคนเข้าห้องอยู่คนเดียวคณะเดียวคือผู้ตรวจการแผ่นดิน สรุปแล้วอัยการโกหกหรืออัยการทำตัวเป็นโฆษกประจำตัวทักษิณชินวัตรกันแน่ อัยการคือทีมกฎหมายของทักษิณชินวัตรเหรอ ทำไมออกมาแก้ตัวให้ทักษิณชินวัตร อัยการเป็นทนายแผ่นดิน นี่ภาษานักกฎหมายเขาบอกอัยการคือทนายของแผ่นดินต้องว่าความให้แผ่นดินความหมายคือว่าความให้กับราชการ เผอิญว่าทักษิณชินวัตรมารอบนี้เรียกแขก คือถ้ามาแล้วยอมติดคุก ทักษิณจะได้รับการยกย่อง สรรเสริญจากคนที่เห็นต่างอย่างน้อยก็เห็นใจว่าติดคุกแล้วแต่มาครั้งนี้นอกเหนือจากไม่ติดคุกแล้วยังโกงคุกอีก มันจะเป็นการสร้างรอยแผลให้กับอุ้งอิงเขา นี่พูดมาเหมือนสงสารอุ้งอิงนะ กลัวว่าอุ้งอิงจะไม่ได้เป็นนายก เพราะพ่อไปสร้างรอยแผลไว้ แล้วมันเป็นรอยแผลที่จะเน่าไปเรื่อยๆเน่าไปเรื่อยๆถึงเวลาหนึ่งแผลนี้มันเน่าเราไม่ต้องทำอะไรหรอก ใช้นิ้วโป้ตีนเขี่ยๆยังไงแผลมันก็แตกยังไงก็ชนะ ขอแต่เราอย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งยอมแพ้ สู้แบบเก็บชัยชนะ สู้ไปเรื่อยๆมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมีกลยุทธ์ที่ชัดเจน มีบูมีบุญ มีกลยุทธ์หลอกล่อวันนี้เราใช้กลยุทธ์แบบเงียบเพื่อเอาความจริง วันศุกร์นี้ก็จะไปอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้น ก็จะไปเยี่ยมเยือนหลายที่ แต่อุบไว้ก่อนแต่อยากให้พี่น้องได้เดินทางมาร่วมกัน เสาร์อาทิตย์นี้สิบหก สิบเจ็ด มาจับตาว่าทักษิณจะหายป่วยแบบอรหันต์หรือไม่แบบปุ๊บปั๊บหรือไม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าวันป่วยหนักมากเลย แต่พอได้พักโทษแข็งแรงขึ้นมาทันที ก็จะดูว่าอาการออกอย่างไร จะเข็นเตียงออกจากโรงพยาบาลหรือว่ายังไงแต่หลายคนฟันธงว่า พี่น้องจะไม่ทันเห็นทักษิณออกจากโรงพยาบาลหรอก จะรู้ตัวอีกทีตอนทักษิณอยู่ที่บ้าน จะอยู่ไหนก็แล้วแต่เป็นเรื่องของทักษิณของเราคือ สร้างกระบวนการยุติธรรมให้ได้เอาคนผิด มาเข้าคุกให้ได้และวันนี้กระบวนการเอาคนผิดมันเดินแล้วอย่าปล่อยให้เรื่องมันช้านาน ถ้าพี่น้องไม่ติดตามเขาอาจจะดองเรื่องไว้ปีหน้าสองปีก็ไม่กระดิกแต่พอเราเดินไงเรามีคำถามเราพูดความจริงเสียงดังยังไงเขาต้องเร่งทำ อย่างที่คุณหมอได้อธิบายบอก นะครับโยนความผิดกันไปโยนความผิดกันมาคนนั้นต้องรับผิดชอบสุดท้ายตายหมู่ทั้งนั้นแหละ หมอก็ไม่รอด ราชทัณฑ์ก็ไม่รอด หมอที่กรมราชทัณฑ์ก็ไม่รอดกรมราชทัณฑ์ก็ไม่รอดรัฐมนตรีก็อาจจะไม่รอดด้วยนะคุณทวีสอดส่อง นี่เตือนกันเสียงดังๆมาหลายรอบ บอกกันเสียงดังๆมาก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าคุณรับใช้นักการเมืองเขาพร้อมที่จะถีบหัวคุณส่ง